ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแจมก็จะมากิน ยำนะคะที่แบบว่า ร้านนี้เขาบอกว่าแซ่บมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้รีวิวนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะมากินกันค่ะ อันนึงเป็นปลาร้า โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ อันนี้เป็น ยำนะคะ มีกุ้งสดกับกุ้งลวกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ยำใส่ข้าวโพด แล้วก็ใส่ไข่ปลาหมึก แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีขนมจีนแก้ม แล้วก็มี เป็น ตัว มาม่านะคะ วันนี้จะมากินแล้วก็ จะมาคุย คำถามด้วยนะคะที่ มีคนถามมานะคะ เริ่มตั้งแต่แรกว่าแจมชอบกินอะไรนะคะ อืม บอกเลยค่ะแจมชอบกินยำนะคะ ที่เป็นพวกยำส้มตำอะไรเงี้ยชอบกินหมดเลยค่ะ อืม ลองชิมปลาหมึกนะคะ อืม กินเส้นก่อน ขอดูคำถามแป๊บนึง คำถามต่อมานะคะ ถามว่า ถ้ามีลูกพี่แจมอยากได้ลูกชายหรือลูกสาวนะคะ ก็ เป็นคำตอบที่เอ้ยเป็นคำถามที่ตอนนี้แบบค่อนข้างจะแบบ ไกลตัวนิดนึงนะ เพราะว่าแจมมันยังไม่ได้คิดที่จะมีลูกเลย แต่ว่า ถ้าจะต้องมีใช่ปะ ถ้าจะต้องมีจริงๆก็ลูกชายก็ได้ลูกสาวก็ได้เนาะจริงๆเราชอบหมดอะ ถึงเวลานั้นเนาะ อ้าว อืม ข้าวโพดหล่นอะ อืม เปื้อนอะ อ่ะคำทงคำถามไม่ถามแล้ว คำถามว่า อยากรู้ว่าตอนเนี้ย หัวใจเป็นยังไงบ้าง อืมก็เต้นถูกจังหวะดีนะ ความรักใช่ไหม ไม่ได้เลยเยอะ เอาเรื่องอื่นดีกว่า <laughs> แล้วก็มีคน ถามถึงเรื่อง พับจี ว่าไม่ลงคลิปแล้วหรอ ลงนะ แต่ว่า แค่ช่วงเนี้ยเล่นแล้วมันไม่ค่อยชนะไง เล่นแล้วแบบ เล่นไม่เก่งอะตายตลอด ก็เลยไม่รู้จะจะอัดมายังไงเนาะ คือลงไปก็ตายลงไปก็ตาย อืมปลาหมึก เริ่มเผ็ด เราจะบอกว่าจำเป็นคนที่ชอบแบบกินน้ำเย็นๆมาก ถ้าน้ำแบบไม่เย็นจะไม่ค่อยกินนะ ไม่รู้เป็นอะไร น้ำอุณหภูมิห้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แล้วขนาดแบบน้ำเย็นแล้วนะทุกคน น้ำแช่ตู้เย็นอะยังจะต้องใส่น้ำแข็งอีก สุดไหม ปลาหมึก นุ่มมาก อืม แล้วก็มีคำถามหนึ่ง ถามว่า พี่แจมมาเคยศัลยกรรมอะไรบ้าง ศัลยกรรมหมอ ถ้าศัลยกรรมแบบผ่าตัดอะ ไม่มีนะคะ แบบแต่ว่าถ้าเป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ พวกฉีดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีฉีดหน้าบ้างค่ะ ทำไฮฟู่ ฉีดกรอบหน้าให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ย ทำจมูกนะคะไม่ได้ทำนะคะ เห็นมี น้องๆหลายคนนะคะ ถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบ ทำจมูกที่ไหนอะไรเงี้ย จมูกพี่แตมไม่ได้ทำนะคะ อ๋อเริ่มเผ็ด อันนี้อะไรอะไหลบัวเหรอ สายบัวหรืออะไรอะ กรอบๆดีค่ะ ระหว่างกินเราก็หาเรื่องคุยกันเนาะ อืม แล้วก็มีคำถามนะคะว่า เหมือน มีน้องคนนึงซึ่งเขาอาจจะไม่เข้าใจว่า เข้าวงการบันเทิงเนี่ย วงการบันเทิงเนี่ย ต้องเข้าไปสอบ ต้องเข้าเหมือนเข้ามหาลัยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ คือเดี๋ยวนี้ มีเวทีประกวดเยอะมากค่ะน้อง ถ้าสนใจเนี่ยก็คือไปสมัครประกวดส่วน ว่าอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่เราเลย มันไม่ได้เกี่ยวนะคะ ว่ามีสาขาการแสดงแล้วจบมาจะได้เป็นนักแสดงนะ ไม่ใช่นะ
Wow.
เห็นมีคนมาถามจำนะคะ อืม ขนมจีนกินไม่หมดแน่เลยอะ ข้าวเย็นกินแค่นี้ค่ะ อิ่ม นี่ก็เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย จะบอกทุกคนว่า อย่าลืมติดตามช่อง Swaggy P ด้วยนะคะ แบบนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เผ็ดมาก